เมื่อ สุดแสน เจ็บช้ำ ระกำใจ อรไทย โสกา จาบัน
โอ้ พระ ทูลกระหม่อม ของเมียแก้ว ย
วันนี้แล้วจะทูลลา
มิยอมให้ ยักษ์ร้าย ใจอาถรรพ์
มายังยัน แนบแนบ ให้เจ็บใจ
<laughs>
จึงเอาผ้าผูกพัน กระสานรัด
เกี่ยวกระวัดกับกิ่งเอ่ยศอก ใหญ่
ชายหนึ่งผูกซอ อรไทยแล้วทอดองลงไป จะ ให้ ตาย
เมื่อนั้น
วายุบุตรแก้ได้ดังใจ มา
แล้วเข้านบนอบ ยอกกาย
กราบถวายบังคมก้มพักตรา
เหวยเจ้ากระบี่ตัวของเจ้านี้อหังกา เราจะผูกศอให้มรณาครั้งนี้เล่า เหตุไฉนตัวเจ้า มาแก้ไข เอ็งอยู่แห่งหนตำบลใด จงว่ามา
ขอได้ทรง พระกรุณาได้โปรดเกล้า ข้าพระบาทนี้เล่าชื่อว่าหนุมาน เป็นทหารขององค์พระรามภูบดินทร์ บัดนี้ยกโยธาพานรินทร์มาพักอยู่ณคันธาลากิรี ศรีคีรีมาศ ทรงคิดคำนึงถึงใต้ฝ่าพระบาททุกทิวาราตรี จึงทรงใช้ให้ข้านี้ข้ามสมุทรมาเมืองมาร เพื่อสืบเสาะดูเหตุการณ์องค์อัครมเหสี ว่าพระองค์ยังทรงสุขเกษมเปรมปรีหรือหมองหมางเป็นอย่างไร ขอได้ทรงทราบในพระราชหฤทัยเถิดพระเจ้าข้า
ดู เจ้าริงไพ ใหญ่เอื้อนอัด ว่าเป็นทหารขององค์พระจักรรัตน์ราชจักรี เหตุใดเรานี้จึงไม่รู้จัก นี่ดีร้ายเจ้าคงเป็นพวกยักษ์เสแสร้งแปลงปลอมมา โดยกล่าวนามถึงพระภัสดาของเรานี้ ไม่ขอฟังวาทีที่ว่าขานดอกนะเจ้า
ประทานโทษโปรดเกล้าแก่หม่อมฉัน เมื่อครั้งแรกที่สามพระองค์ทรงทัน รัฐเวียงวัง ข้าพระบาทนั้นก็ยัง มิได้มาถวายตัวอยู่เป็นข้า ต่อเมื่อทศพักลักพระองค์มานั่นแล้วไซ ข้าพระบาทจึงได้เข้ามาสวามิภักดิ์ พลางหยิบพระธรรมรงค์ทรงศักดิ์กับผ้าสบายออกจากเศียร แล้วทูลสาร พระภูษานี้พระอวตารได้มาจากลิงป่า ส่วนพระธรรมรงค์นั้นสดายุราชปักษาโน้มถวาย องค์พระฤาษายได้ทรงมอบของสองสิ่งมาประทานแด่พระแม่เจ้า ขอได้ทรงทราบเกล้าเถิดพระเจ้าข้า
ดูราเจ้ากระบี่ อันของเราสองสิ่งนี้ตกค้างอยู่กลางป่า เจ้าคงไปผ่านพบแล้วก็เก็บเอามาเป็นแม่นมั่น ยังเสแสร้งแกล้งมารำพันหลอกลวงเรา อย่าได้มาเจรจาเลยนะเจ้า เรารู้ทันในวาที
พระบารมีปกเกศา ข้าพระบาท สมเด็จพระรามหริราชตรัสสั่งมา ถ้ามาดแม้นพระแม่เจ้าแคลงวิญญาไม่เชื่อฟัง ก็ให้ยกข้อต่ออนุสนแต่หนหลังเป็นเรื่องราว เมื่อครั้งคราวยกสอนชัยในเมืองมิถิลา สมเด็จพระระคุวงศ์องค์รามา ได้เสด็จเข้าไป ในพระราชนิเวศ พระเจ้าแม่ได้แอบพระแกล แลพระเนตรลงมาบรรจบ เนตรพระหริวงศ์กับพระองค์ทรงประสบกันครั้งนั้น เป็นเลสไนเรื่องนี้ได้รู้กันเพียงสองพระองค์กับพระภูบาล ขอได้ทรงทราบใต้เบื้องบทมานเถิดพระเจ้าข้า
เมื่อนั้น
นางสีดาเยาวยอดเอ่ยสงสาร
ฟังคำกำแหง หนุมาน
ก็แจ้งการว่าพระเอ่ ยหริรักษ์
จึงรักของสองสิ่ง มาเพ่งพิษ
ยิ่งคิดถึงองค์เอ๋ยพระทรงศักดิ์
ชนละเนตรคลอคลอง น้องพัก
น้องรักสุดองค์เอ๋ยลงโสกี
หนุมานชาญฤทธี ถวายบังคมคันอัญชลีพลางกราบทูลว่าโปรดเกล้า แม้นพระแม่เจ้าใครเสด็จไปเฝ้าพระจักริด ขอเชิญพระองค์ขึ้นทรงสถิตบนฝ่ามือของข้าพระบาท ข้าจะพาเสด็จเหินฟ้า นภากาศไปยังสุวรรณพพลาณบัดนี้
ขอบใจ เจ้ากระบี่ ซึ่งกล่าวพจนาวาที นั้น ยังมิถูกต้อง ถึงใจเจ้าจะสุจริตก็ผิดทำนองเพราะ เราเป็นหญิง ไหนเลยจะสิ้นข้อเกรงกริ่งสิ้นสงสัย ประเดี๋ยวยักษ์ลักมา ลิงพาไป กระไรอยู่ เทพไทยใครล่วงรู้ตติฉินนินทา เจ้าจงรีบกลับไปพลับพลาแล้วกราบทูลพระหริวงศ์ ว่าตัวเราขอกราบแทบเบื้องบาทบง บังคมมา ไม่ว่างเว้นรำลึกถึง พระมหากรุณาในใต้เบื้อง ยุรบาท ขออัญเชิญพระองค์ยกพหลพล พยุรยาตมาเข็นฆ่า เหล่าอสูรสัตวบาปที่หยาบช้า เสียให้มวยมอน ดำรัสพลางทางนุยนาดหวาดกลอนกลับลัง ยังตำหนักใน บัดนั้นเสมอ